สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ Sir'Paak กระชากข่าวเด็ดครับ คลิปนี้จะมาพูดคุยเรื่องผู้รักษาประตูมือหนึ่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด จะเป็นดีนเฮนเดอร์สันหรือว่าดาบิดเดเคอาร์ล่ะครับ แต่ก่อนอื่นจะไปชมรายละเอียดของข่าวฝากคอบอลทุกท่านลงไปติดตามผู้สนับสนุนของเราที่ First Comment ด้วยนะครับ แล้วก็เข้าไปพูดคุยกันได้ในนั้น คลิปนี้นะครับจะมาพูดคุยเรื่องของมือหนึ่งปีศาจแดงครับในฤดูกาลหน้าว่าจะเป็นใครดีนะครับ โดยโซชาได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับทำนองที่ว่าเมื่อถึงเวลาแล้วดีนเฮนเดอร์สันนะครับเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งทีมชาติอังกฤษ แล้วก็มือหนึ่งของปีศาจแดงได้ในที่สุดนะครับ ซึ่งว่ากันแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าเวลาของโซชาคือเท่าไหร่นะครับ คือปีไหนนะครับถึงจะเป็นปีของดีนเฮนเดอร์สันผลงานส่วนตัวของดีนเฮนเดอร์สันต้องบอกเลยว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยม อันนี้คอบอลรู้ทุกคนรู้และผมเองก็รู้ว่าฟอร์มของเขายอดเยี่ยมมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับจริงๆแล้วดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยก็เป็นเด็กปั้นของปีศาจแดงเนี่ยนะครับ แต่ว่าก็โดนปล่อยตัวให้กับทีมนู้นทีมนั้นยืมใช้งาน แต่ว่าทีมที่เขาแจ้งเกิดได้ก็คือดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด โดยเฉพาะฤดูกาลที่แล้วนะครับก็พาดาบคู่จบอันดับสองของเดอะแชมเปี้ยนชิพแล้วก็พาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดของอังกฤษได้ในที่สุดนะครับ แล้วก็ปีนี้ครับก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องนะครับ พาดาบคู่บินสูงเลยนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับเจ็ดของตาราง แล้วก็ยังมีสิทธิ์ที่จะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าด้วยนะครับ ผลงานของเขาก็ถือว่ายอดเยี่ยม ตอนนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเก็บไปแล้ว สิบ คลีนชีตนะครับ อยู่อันดับสามของ top list นะฮะ ส่วนทางด้านอันดับหนึ่งเป็นของลิเวอร์พูลนะครับ เก็บไป สิบสอง คลีนชีต แต่ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นนะครับ เก็บไปเพียง แปด คลีนชีตเท่านั้นในฤดูกาลนี้ อันนี้นับเฉพาะในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ถือว่าผลงานของดีนเฮนเดอร์สันส่วนตัวเอง คอบอลก็คงจะได้เห็นกันแล้วว่าเขาสามารถทำกันได้อย่างยอดเยี่ยมแค่ไหนนะครับ สัญญาของดีนเฮนเดอร์สันกับการปล่อยยืมตัวให้กับเชฟยูไนเต็ดนะครับ จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว จริงๆหมดแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าโควิด สิบเก้า นะครับทำให้ฤดูกาลนี้ต้องยืดเยื้อออกไปอีกทำให้แมนยูก็ตกลงจะให้ดีนเฮนเดอร์สันช่วยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจนจบฤดูกาลนี้นะครับ และแน่นอนครับว่าในฤดูกาลหน้าดีนเฮนเดอร์สันจะกลับมาที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ แต่นั่นก็ยังไม่แน่นอนว่าผู้รักษาประตูในทีมก็ยังมีดาบิด เดเคอาร์ มีโรเมโรนะครับ แล้วก็ยังจะมีดีนเฮนเดอร์สันอีกนะครับ ก็เรียกได้ว่าเก่งกันทั้งสามคน แต่แน่นอนว่าคอบอลก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันไปว่าใครเก่งกว่ากัน ขนาด เด เค อาร์ กับโรเมโรยังมีคนถกเถียงกันเลยว่าโรเมโรอาจจะเก่งกว่าในมุมนึงนะครับ เด เค อาร์ อาจจะเก่งกว่าในมุมนึง แต่ส่วนใหญ่ก็คงจะเป็น เด เค อาร์ แต่ในเมื่อทีมถ้าหากได้ดีนเฮนเดอร์สันกลับมาอยู่กับทีมในฤดูกาลหน้ามี สาม คนอ้าวมี choice เลือกเยอะ แล้วก็ดีนดีนเฮนเดอร์สันเองก็ฟอร์มไม่ใช่ เล่นๆนะครับจะยังไงกันต่ออันนี้คิดหนักเลยนะครับถ้าเป็นโซชานะครับสัญญาของ ดีนเฮนเดอร์สันกับปีศาจแดงนะครับจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง นะปี สองพันยี่สิบสอง นั้นหมายความว่าอีกเพียง สอง ปีเท่านั้นเขาก็จะหมดสัญญากับปีศาจแดงนะครับส่วน เด เค อาร์ เองนะครับก็มีข่าวว่าและอัมริตสนใจอยู่แต่ว่าเมื่อตลาดซื้อขายนักเตะรอบล่าสุดผ่านมาแล้วนะครับไม่มีการซื้อขายกันเกิดขึ้น เด เค อาร์ ก็หมายมั่นปั้นมือจะแขวนสตั๊ดนะครับที่แขวนถุงมือนะแขวนถุงมือที่โอลด์แทฟฟอร์ดนี่นะครับจะอยู่เป็นตำนานให้กับปีศาจแดงแต่การที่อยู่เป็นตำนานของปีศาจแดงคุณจะต้องมีฟอร์มที่เก่งคงเส้นคงวาแล้วก็ช่วยเหลือทีมได้มากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันซึ่งหลังจากฟุตบอลโลกเที่ยวล่าสุดนะครับ เด เค อาร์ ก็ฟอร์ม drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัดอันนี้ไม่ต้องพูดแบบอวยกันนะครับก็คือ drop ลงไปจริงๆนะครับสำหรับฟอร์ม เด เค อาร์ คอบอลทุกท่านก็คงจะรู้ดีฉะนั้นจะเป็นการดีหรือไม่ที่ปีศาจแดงจะเปลี่ยนที่ปีศาจแดงจะเปลี่ยนถ่ายผู้รักษาประตูนะครับโดยเฉพาะดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยแหละครับที่วัยเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นและที่สำคัญยังเป็นนักเตะชาวอังกฤษอีกด้วยนะครับช่วงหลังมานี้เราจะเห็นได้ว่าโซชาพยายามจะดึงนักเตะในพรีเมียร์ลีกหรือว่าในฟุตบอลอังกฤษเข้ามาสู่ทีมนะครับมากขึ้นเรื่อยๆสังเกตได้จากตลาดซื้อขายรอบที่ผ่านมานะครับอย่างการคว้าแฮร์รี่แม็กควายนะครับอารอนวานวิสซาก้าและก็แดเนียลเจมส์นะครับซึ่งล้วนแล้วแต่เล่นอยู่ในอังกฤษกันทั้งนั้น เป็นการดีหรือไม่ที่ปีศาจแดงจะดึงดีนเฮนเดอร์สันมาเลยนะครับมาเป็นมือหนึ่งเลยให้กับทีมในฤดูกาลหน้าหรือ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 ว่าจะรออีกสักฤดูกาลหนึ่งให้ เด เค อาร์ ได้พิสูจน์ตัวเองอีกสักฤดูกาลว่าเขายังเก๋าเกมเขายังดีพอนะครับถึงแม้วัยจะ ยี่สิบเก้า ปีแล้วซึ่งในตำแหน่งผู้รักษาประตูเองก็ยังถือว่าไม่มากนะครับ ยี่สิบเก้า ปียังสามารถเล่นได้อีกอย่างน้อยสัก ห้า ปี หก ปีอยู่นะครับ สามสิบหก สามสิบเจ็ด ก็ยังเล่นได้อยู่ถ้าหากฟอร์มยังคงเส้นคงวาแล้วก็ดีอยู่นะครับจะให้โอกาส เด เค อาร์ อีกสักฤดูกาลหรือไม่สำหรับโซชาแล้วก็คอบอลนะครับโดยเฉพาะแฟนปีศาจแดงนะจะให้ เด เค อาร์ อยู่ต่อหรือไม่ในฤดูกาลหน้านะครับหรือว่าจะให้ดีนเฮนเดอร์สันมาเป็นมือหนึ่งเลยนะอย่าลืมลงไปคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพูดคุยกันได้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าบนช่อง Sir'Paak เช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ